ค่ะหลังจากที่เราเตรียมสารละลาย 0.1 normality hydrochloric แล้วก็ 0.1 normality sodium hydroxide เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปอาจารย์ก็จะทำการทดสอบเบื้องต้นเพื่อให้เราทราบว่าสารที่เราเตรียมได้เนี่ยมีสภาวะความเป็นกรดเป็นเบสถูกต้องนะคะ โดยอาจารย์วันนี้ที่อาจารย์ใช้อาจารย์ก็จะใช้ตัว Universal Indicator Paper นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 แบบก็คือเป็นแบบที่เป็นแถบกระดาษแบบนี้นะคะ พอเรา ใช้จุ่มลงในตัวสารละลายแล้วก็เทียบสีค่ะ pH 1 ถึง 14 นะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าเป็นแบบ strip นะคะ แค่แตกต่างกันตรงที่ลักษณะการเทียบแถบสีแค่นั้นเองค่ะ กับรูปแบบนะคะของตัวที่เป็นตัว Universal Indicator Paper ที่ออกแบบ ค่ะเดี๋ยวเราจะลอง test นะคะตัวแรกกันก่อนนะคะก็คือตัวที่เป็นกรด นะคะคือ 0.1 normality hydrochloric ค่ะ นะคะ ก็อาจารย์ก็วางลงไปแล้วเราก็ลองเทียบสีดูนะคะ pH ตอนนี้ถ้านักศึกษาดูค่ะตามสีที่เราได้เนี่ยนะคะก็คือ pH จะประมาณ 1 นะคะซึ่งก็ตรงกับ pH ที่ได้จากการคำนวณ ต่อไปเราก็จะทำการทดสอบเบสนะคะก็คือ โซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.1 normality นะคะ นะคะ สีก็จะแตกต่างกันชัดเจนค่ะ ก็พอเราเปรียบเทียบสีแล้วนะคะ 0.1 normality นะคะจริงๆก็เทียบเท่ากับ 0.1 โมลาร์เราก็จะได้ pH เท่ากับ 14 เลยซึ่งจริงๆก็เป็น pH ที่ถูกต้องตามการคำนวณนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะใช้แบบสตริปนะคะในการ เปรียบเทียบกันดูค่ะตัวที่เป็นสารละลายกรดกับเบสนะคะ ตรงนี้ตัวกรดนะคะนักศึกษาเราก็จะเห็นว่าแถบ สีของสารละลายจะเปลี่ยนไปนะคะ ถ้าเราดูตอนแถบตอนเริ่มต้นค่ะ นะคะ แถบสีก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้เราใช้ตัวสารละลายที่เป็นเบสนะคะ สำหรับตัวนี้คือสารละลายที่เป็นเบส เวลาที่เราเปรียบเทียบสีนะคะ เราจะกลับด้านแบบนี้นะคะในการเทียบ นักศึกษาก็จะเห็นว่าแถบสีที่ได้นะคะ เราก็จะ pH ประมาณ 1 2 นะคะ ก็จะเป็นลักษณะสีที่ใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเราดูแล้วจะค่อนมาทาง pH ที่เป็น 1 มากกว่านะคะสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นของ 0.1 normality hydrochloric ส่วนของตัวโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ พอเราเทียบมาแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ สีมันจะค่อยๆเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง pH 7 เห็นไหมคะ สีมันก็ยังเปลี่ยนอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการเทียบสีนะคะ ต่อไปอีกนะคะ ก็คือเป็น pH ในช่วงที่เป็นเบสนะคะนักศึกษา ก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ 7 8 9 10 เห็นไหมคะ พอเราลองไล่เฉดสีมาดูเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วก็คือประมาณ 13 12 13 นะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นความละเอียดของตัว Universal Indicator Paper มันก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ